นี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันไม่ชอบเธอ
อย่าถ่ายนะอย่าถ่ายบอกว่าอย่าถ่ายไง
ฉันจะถ่าย ฉันจะให้เพื่อนรู้ว่าเธอมาทำงานเป็นเด็กปั๊ม
เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุด
ฉันจะฟ้องแม่ แม่ครับมีคนรังแกผม
อะไรลูก ไอเด็กบ้า นี่แกพังโทรศัพท์ลูกฉันแบบนี้ได้ยังไง แกชดใช้คืนมาเลยนะ
หนูไม่ได้ทำนะคะ
หุบปากไปเลย ทำแล้วยังจะพูดโกหกอีก